สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลาการคลิปนี้มาดูค่ะผัดหมูแดดเดียวค่ะใส่ต้นหอมค่ะพี่น้องใส่ต้นหอม ใส่ผักกาดนะเบิ้งเลยค่ะอันนี้ก็หมูแดดเดียวอันนี้ก็อะไรนะ เต้าเจี้ยว ซอสฝาเขียวนิดนึงพริกกระเทียมข่าตะไคร้โอ้ พริกกระเทียมข่าตะไคร้ค่ะ เอามาดูนะคะ อันนี้จะเป็นข่าตะไคร้ กระเทียมรากผักชีค่ะผัด ให้หอมเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่หมูแดดเดียวลงไป หมูแดดเดียวลงไปผัดเลยค่ะวันนี้ใส่เนื้อหมูเยอะหน่อย หมูแดดเดียวลงไปผัดใส่ อะไรนะ ซอสหอย ครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เต้าเจี้ยว แซ่บๆเลยค่ะ ขออภัยค่ะ วาย เอาใส่น้ำล้างครก ปั๊บ ปั๊บ2 ทัพพีค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ น้ำตาล ปลายช้อน ผงนัวปลายช้อน นี่ค่ะ ใส่ผัดนุ่มๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำตาลปลายช้อนผงนัวปลายช้อนใส่ไปเลยค่ะ ฝาปิดเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง เผ็ดบ่ยากจากเม็ด ปิดเลยค่ะปึ๊บ เปิดไฟแรงเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ หมูสุกแล้วค่ะ หมูสุกแล้วใส่ผักลงไปค่ะ จะมี ดอกหอมนะคะ ผัดใส่ดอกหอมแซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ ดอกหอม ใส่ดอกหอมใส่ต้นหอมใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะปิดฝาไว้ ปั๊บ จะอร่อยนะคะเพราะว่า เป็นผักปลอดสารพิษ ผักก็จะอร่อยแล้วก็กรอบค่ะพี่น้อง อร่อยแล้วก็กรอบ นี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หมูเน้นๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำผักก็จะออกมาค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ผักสดเก็บมาจากนานะคะก็จะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก น้ำล้างครกอีกนิดนึง เสร็จแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะปึ๊บนี่ค่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟใส่ลูกโดด ปั๊บ ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้แซ่บค่ะ ไปตักใส่จานเลยค่ะ คุณเรียกขาถาดกลมเราอะ ถาดกลม อร่อยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะนี่ค่ะพี่น้องผัดหมูแดดเดียวใส่หอมใส่ดอกหอมค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดหมูแดดเดียวใส่ต้นหอม นี่ค่ะใส่ต้นหอมใส่ดอกหอม คะน้า2ต้นค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บใส่เต้าเจี้ยวค่ะ คำพันใส่เต้าเจี้ยว1ทัพพีค่ะ ใส่ซอสหอย ใส่ซอสหอยครึ่งช้อน ผงนัวไปช้อน น้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะผัดผักแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องขอบคุณข่าตะไคร้กระเทียมพริกรากผักชีค่ะ1ทัพพีค่ะ ผัดให้หอมๆน้ำมันหมูครึ่งทัพพีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ